สวัสดีจ้า วันนี้ช่องเทพนะจ๊ะครัวเฮฮาขอเสนออาหารชุดแบบเต็มคาราเบล เป็นอาหารประหยัดแต่มากด้วยประโยชน์ เห็นไหมนี่ มีอะไรบ้างชมเลยนะจ๊ะ <laughs> สวัสดีจ้า พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเทพนะจ๊ะ วันนี้ช่องเทพนะจ๊ะขอเสนออาหารชุดแบบเต็มคาราเบล ซึ่งเป็นอาหารชุดราคาประหยัดแต่มากด้วยประโยชน์ มีอาหารอะไรบ้างจ๊ะซาร่า อาหารชุดราคาประหยัดแต่มากด้วยประโยชน์ของเราในวันนี้ก็มี มาม่าเลิศรส ยำปลากระป๋องแสนแซ่บ กับไข่ต้มแสนละมุน <laughs> อร่อยมากค่ะ ขอเชิญพีเตอร์อธิบายต่อเลยนะคะ <laughs> ครับผม อาหารทุกอย่างบนโต๊ะตอนนี้ กองมุนอุยปุยอยู่เลยนะครับ แต่เดี๋ยวสักครู่อาหารที่กองมุนอุยปุยอยู่นี้ ช่องเทพนะจ๊ะ จะทำให้มันเลิศรสขึ้นมาทันทีเลยครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับเราเริ่มกันที่ ยำปลากระป๋องแสนแซ่บ <laughs> เริ่มเลยนะจ๊ะ ปลากระป๋องแสนแซ่บของเรา ปลากระป๋องคือตัวเอกของเรื่อง แล้วก็ขาดไม่ได้เลยตัว นี่นางเอกพริกขี้หนูซอย กระเทียม หอมแดง กระเทียมนี่ ผมเอามาแทนตะไคร้ใบมะกรูดนะจ๊ะ เผื่อว่าที่ห้องน้องๆอาจจะไม่มี วัตถุดิบเหล่านี้ แล้วก็นี่มะนาว เนาะ โอเค แหมฉัน รำคาญอีนางนกกระเหว่าตัวนี้จังเลย โอเคจะใส่พริก พริกนี้ไม่ต้องใส่หมดนะจ๊ะ เสียชีวิตได้นะ กระเทียม โรยลงไป หอมแดงตามมา นี่ เน้นง่ายๆจ้ะน้องๆจ๋านี่ห่วงน้องๆนะ เผื่อว่าอยู่ห้องแล้วก็ ขี้เกียจออกไปแล้วขี้เกียจสั่งแก๊ปอยากจะทำทานเอง ของที่มีอยู่ในห้องก็ เอามาทำทานได้ หรืออาจจะเลี้ยงเพื่อนๆมื้อพิเศษก็ได้เป็นมื้อพิเศษแสนประหยัดแต่มากประโยชน์ นี่ให้ดูก่อน น้ำปลา ซิดลงไป เพราะว่า ในกระป๋องเนี่ยมันยังมีซอสมะเขือเทศอร่อยอร่อยติดอยู่ อย่าไปทิ้ง ก็ล้างก่อน แล้วก็เอามาใส่เลย นี่ เห็นไหม ต่อไป มะนาวตามมา อยากเปรี้ยวอยากอะไรก็ ชิมดูได้นะ ไม่แยกนะเพราะว่าแยกแล้วมันเละ เพราะไม่ใช่มันติด ชามติดก้นไปหมดของยิ่งน้อยๆอยู่ปรุงในนี้แหละ ไปแซบเอาตอน ที่จะกินแล้วก็คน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  เป็นไงเป็นไงง่ายๆใช่ไหม โอเคจ้านางนกกระเหว่ามึงเรียกร้องได้ละที่สองมาม่าและรสจ้าอ้าวใส่มาม่าลวกลงไป เอามาอีกห่อหนึ่ง โอเคขณะนี้น้ำกำลังโกรธจัดครับ ใส่มาม่าลงไปก่อน เอาทัพพีมาคนหน่อยเร็วทัพพีมา น้ำเดือดแล้ว ปล่อยไว้สักครู่ให้เส้นมันนิ่มก่อน เอาละ ต่อไปลูกชิ้นตามมาเลยลูกชิ้น ใส่มาเลยครึ่งถุง อาหารพี่ประหยัดนะ ถุงนี้40 บาทเอง บวกพอแล้ว ยังไม่มีกินมื้ออื่น เนี่ยที่ใส่รวมกันเนี่ย เน้นสะดวกนะจ๊ะไม่ได้ช่วย เป็นคนง่ายๆไม่ถือตัว โอเคคนมาม่าให้นิ่มเลย ลวกพร้อมกันเนี่ยเพราะเราต้องทิ้งน้ำ ปล่อยให้เดือดสักนิดนึงปล่อยน้ำก็โกรธอีกนิดนึง โอเค ต่อไปก็เอาตะแกรงมา เทน้ำทิ้งออกเลย เทน้ำทิ้ง โอเคปล่อยให้เดือดก่อน นั่นแหละ เดี๋ยวก็อร่อยทิ้ง เราก็เทน้ำทิ้งนะ มาม่าและรสเริ่มแล้วจ้าเทลงไปเลยเอาละ ตามด้วยเครื่องปรุง สาดลงไป โอเค เทลงไปให้หมดเลยจ้า นี่น้ำมัน เทลงไปไม่ต้องผัดนะจ๊ะ ไม่ต้องผัดเลย นั่นแหละ จากนั้นก็ คนให้ทั่ว มันหนีอ่ะ เนี่ยลูกชิ้นเนี่ย เนี่ยอร่อยมากไม่ต้องผัดนะจ๊ะน้องๆจ๋า สำหรับน้องๆที่อุปกรณ์ไม่พร้อมอ่ะยืนยัน รับรองอร่อย เนี่ยคลุกเคล้าไปเมื่อกี้นะจ๊ะน้องๆมันจะพอดีเลย อาจจะเค็มนิดนึงแต่ไม่เป็นไร อร่อยกลมกล่อม อะไรนะลูกชิ้นน้อยเหรออาจารย์ให้เอาไปเลยนี่ลูกชิ้นถุงนี้40กว่าบาท ใส่ไปไม่ถึงครึ่งเลย มาม่าอีก2ห่อ เครื่องปรุงใส่ไปให้หมดเลยนะจ๊ะไม่ต้อง เติมน้ำแล้วเนี่ยแค่นี้ก็อร่อยแล้ว เห็นไหมเห็นไหมประหยัดด้วยเนี่ยไม่ถึง40กว่าบาทชวนเพื่อนมาทานได้ด้วยไม่ต้องใส่อะไรแล้วนะเครื่องปรุงพอดีแล้วทานแค่นี้แหละรับรองจะติดใจโอเคจ้า สุดท้ายจ้า ไข่ต้ม หลังจากที่ต้มแล้วเอาไปแช่น้ำเย็นนิดนึงเพื่อจะได้ปอกง่ายนะอย่าลืมนะต้มไข่ก็ต้องใส่เกลือนิดนึง เสร็จแล้วก็มาปอก นี่มานอนรออยู่ในชามนี้ละ เพื่อที่จะเป็นไข่ต้มแสนละมุน ก่อนอื่น น้ำปลา กับผงชูรสราดลงไปเลย นะไม่ใส่ได้ไงชื่อชูรส <laughs> น่ากินจะตาย ตามด้วยนี่จ้านี่ ที่เหลือจาก ที่เหลือหั่นเผื่อจาก อะไรอะยำปลากระป๋อง เนี่ยเห็นไหมนี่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  นะ นี่ก็ตอนกินก็คลุกนิดนึงนี่ แค่นี้ก็เรียบร้อยไข่ตุ้มแสนละมุน <laughs> โอเค ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว นี่ เมนูประหยัดแต่มากด้วยประโยชน์ เห็นไหม ยำปลากระป๋องเลิศรสไข่ตุ้มแสนละมุนกับมาม่าลูกชิ้น ว้าวเหมาะมากครับสำหรับน้องๆที่อุปกรณ์ไม่ค่อยพร้อมหรือต้องการจะเป็นมื้อประหยัด นะเนี่ยเพื่อสุขภาพทั้งนั้นสมุนไพรไทยก็รู้อยู่มากด้วยประโยชน์ โอเครวมเดี๋ยวนะรวมต้นทุนหมดนี้ก็ไม่ถึง200อ่ะ เนาะไข่ก็ตีละ40กว่าบาทปลากระป๋องก็ ตีละ60เนาะมาม่า2ห่อ40ลูกชิ้น20บาทจานนี้ก็60บาทโอ้ยรวมความแล้วจะ3อย่างนี้ไม่ถึง200บาทจ้า ทำทานทำ กับเพื่อนๆก็ได้ประหยัดดีโอเค จ้าสวัสดีจ้า